สวัสดีค่ะ พบกับอุ้มจาก FutureSkill อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อุ้มจะมาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆจาก Google อีกแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัว 2.5 Flash Image นั่นเอง หรือที่มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่า Nano Banana นะคะ ซึ่งตอนนี้ Google เขาเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ ทาง Google เขาได้ออกตัว AI ตัวนี้ค่ะ ที่ชื่อว่า 2.0 Flash Image เข้ามา ก็คือจะเป็น AI นะคะสำหรับสร้างและก็ตกแต่งภาพโดยเฉพาะเลย หรือรวมถึงการแก้ไขภาพนะคะ ซึ่งก็ได้รับความคิดเห็นและก็คำชมค่ะจากผู้ใช้จริงมาค่อนข้างเยอะเลย ว่าใช้งานง่ายนะคะ และก็รวดเร็ว และก็สะดวกกับการใช้งานนะคะ สามารถประมวลผลได้เร็ว และก็ราคาคุ้มค่านะคะ แต่ก็ยังได้รับ feedback จากทางผู้ใช้งานอยู่ค่ะ ว่าอยากได้คุณภาพของภาพที่ดีกว่านี้ และก็อยากจะควบคุมในส่วนของการ gen ภาพอะค่ะให้มันทรงพลังมาก
ก็ไม่ได้รอช้านะคะ ก็รีบปล่อยเจ้าตัว 2.5 Flash Image นะคะ เข้ามาเพื่อตอบสนอง แล้วก็ตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้ใช้งานนะคะ ได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ
Nano Banana ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับฟีเจอร์หลายอย่างเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยการประสานรวมหลายภาพไว้ในภาพภาพเดียวนะคะ เราสามารถรวมรูปภาพจาก Input หลาย ๆ ที่ หรือว่าหลาย ๆ รูปนะคะ เข้ามาไว้ในเฟรมเดียวกัน หรือว่ารูปเดียวกันได้ค่ะ โดยเราสามารถนำวัตถุต่าง ๆ นะคะ ไปใส่ในภาพ หรือว่าสามารถปรับสไตล์สีห้องนะคะ สไตล์สีพื้นผิว ให้เป็นพื้นผิวใหม่ค่ะ ได้อย่างง่ายดายเลย ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ มาดูกันที่ฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ ที่อุ้มจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือการแก้ไขภาพเฉพาะจุดด้วยคำสั่งง่ายๆ นั่นเอง เราสามารถแก้ไขภาพนะคะ เฉพาะจุดได้ โดยที่ใช้คำสั่งง่าย ๆ เลย โดยที่ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ อย่างเช่น ช่วยเบลอฉากหลังของภาพ ช่วยลบคราบสกปรกบนเสื้อ หรือว่าจะเป็นการลบคนนะคะออกจากภาพ แล้วก็เปลี่ยนท่าทางของนางแบบตัวนี้ทาง 2.5 Flash Image ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แม้แต่จะเป็นการเพิ่มสีให้ภาพขาวดำนะคะ ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์คำสั่งง่าย ๆ ได้เลย ก็สามารถ gen ภาพออกมาได้ตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนได้ฟังในส่วนของความสามารถของเจ้า Nano Banana ไปกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ้มมีเทคนิคดีๆสำหรับการใช้ Nano Banana มาฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง
แรกเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ Gemini ได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้กดเลือกตรงนี้เป็นคำว่า 2.5 Flash นะคะ หลังจากนั้นกดที่คำว่า Create Image ได้เลยค่ะ หลังจากเรากดแล้วเราก็จะมากด Add File เพื่อแก้ไขรูปภาพนะคะสำหรับเทคนิคแรกนะคะ ที่อุ้มจะแนะนำก็คือจะเป็นเทคนิคการลบสิ่งของออกจากรูปภาพนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าตัวนี้เขาจะเป็นยังไงเนาะ อุ้มเลือกเป็นรูปนี้นะคะ และอุ้มก็จะพิมพ์คำสั่งให้เขาเป็น prompt ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วก็รอเขาเจนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเลย มาแล้วค่ะ นี่ก็คือตัวรูปภาพที่เขาเจนได้นะคะ จะเห็นได้ว่าเนียนมากๆเลย เราได้ลองลบวัตถุออกจากรูปภาพไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาอุ้มจะลองมาเพิ่มวัตถุเข้าไปในรูปภาพให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกรูปมาสักรูปหนึ่งก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้ต้องเลือก2รูปนะคะ อุ้มจะเลือกเป็นรูปนี้เนาะ แล้วก็เป็น รูปนี้แล้วกัน และอุ้มก็พิมพ์แบบว่าเป็นพรอมง่ายๆเลย อันนี้ก็อาจจะเจนนานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีประมาณ2รูป แต่ก็ไม่นานมากค่ะ ก็รอได้เนาะ นี่ก็คือรูปที่เขาเจนได้นะคะ ก็จะเห็นว่าก็อาจจะไม่ได้เนียนมาก แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ในฐานะที่เป็น AI แล้วก็ตัวแมวที่เจนมาเนี่ยก็คือตามต้นฉบับที่เราเลือกเลย ก็คือหน้าตาของตัวแบบเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดี สำหรับใครที่สนใจก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ทั้งแบบลบรูปภาพ แล้วก็แบบว่าเพิ่มวัตถุเข้าไปในรูปภาพตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเทคนิคแรกก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่เทคนิคที่2กันเลยค่ะ สำหรับเทคนิคต่อมาที่อุ้มจะสอนนะคะ ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนสีชุดให้นางแบบหรือว่าตัวละครนั่นเอง อันดับแรกเราก็เข้ามา add ไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราอาจจะเลือกรูปมาสักหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็พิมพ์คำสั่งพร้อมง่ายๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็รอเขาเจนให้สักครู่หนึ่งนะคะ เขามีถามมานะคะว่าให้เป็นสีอะไร แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยว่าสีดำค่ะ นี่เราก็จะได้รูปภาพนางแบบที่ใส่เสื้อสีดำแล้วนะคะ โดยที่หน้าของนางแบบเนี่ย แล้วก็ตัวชุดเนี่ยก็คือจะแตกต่างกันแค่สีเท่านั้นเลยในส่วนของหน้าตา แล้วก็องค์ประกอบต่างๆในรูปภาพนะคะ ก็ไม่ได้เพี้ยนไปเลยนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เทคนิคต่อมาที่อุ้มจะสอนนะคะ ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนท่าโพสให้นางแบบนั่นเองนะคะ อันดับแรกก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มาเลือกที่ตัวละครหรือว่าเลือกนางแบบที่เราต้องการเปลี่ยนท่าโพสได้เลยเนาะ จะเลือกเป็น แบบนี้มานะคะ แล้วก็พิมพ์พร้อมเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ออกมาเลย จะเห็นได้ว่าค่อนข้างเนียนมากๆเลยนะคะ ก็สามารถลองไปใช้กันดูได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่เทคนิคต่อไปกันได้เลย สำหรับเทคนิคต่อไปที่อุ้มจะสอนนะคะ ก็คือเป็นการเทคนิคทำภาพโฆษณานั่นเอง จากภาพที่เราถ่ายเองนะคะ ก็คือเราสามารถถ่ายภาพแบบง่ายๆได้เลย เป็น product ที่เราต้องการสร้างภาพโฆษณานะคะ เดี๋ยวตัวอย่างที่อุ้มจะแนะนำคืออุ้มจะใช้เป็น Art Toy นะคะ ก็คือถ่ายเองง่ายๆแบบนี้เลย ค่ะ และอุ้มก็จะบอกให้เขาช่วยทำภาพโฆษณาให้หน่อยนะคะ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะบอกเขาแบบนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้มาเลยนะคะ ก็ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ตัวแบบนี้ตรงกับตุ๊กตาที่เราถ่ายไปเลยนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเนาะ ก็สามารถลองใช้ดูกันได้นะคะ เทคนิคนี้ค่อนข้างดีเลย ก็คือเราสามารถใช้ product อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่อะค่ะ มาสร้างภาพโฆษณาเนาะ ก็พิมพ์ prompt ง่ายๆได้เลยว่าอยากให้เขาทำภาพโฆษณานะ อาจจะเป็นในสตูดิโอ เป็น product shot อะไรประมาณนี้ได้หมดเลย ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่เทคนิคต่อไปกันเลยเนาะ เทคนิคต่อมาที่อุ้มจะพาทุกคนทำนะคะ ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนจากภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนะคะ ก็มาที่ Add File เหมือนเดิมได้เลยค่ะ เราก็เลือกรูปภาพขาวดำมาสักรูปหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะพิมพ์ prompt ให้เขานิดนึง ก็พิมพ์ง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ และนี่คือรูปที่ออกมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลย ก็คือองค์ประกอบทุกอย่างในภาพครบหมดเลยนะคะ แม้แต่รูปผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีความแบบ เป๊ะออกมาจากตัวต้นฉบับเลยนะคะ ก็ถือว่าตัวนี้เขาทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ก็ลองไปใช้ตามดูกันได้นะคะสำหรับเทคนิคนี้ และเราก็ไปที่เทคนิคต่อไปกันได้เลยค่ะ ท้ายแล้วนะคะ เทคนิคนี้ก็จะเป็นเทคนิคการทำรูปภาพให้เป็นแบบ figure 3D นั่นเอง หรือที่กำลังฮิตในแอปแอปหนึ่งนะคะ ซึ่งตัว Nano Banana เนี่ยเขาก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีข้อแม้ค่ะ คือการเขียน prompt นี่จะเขียนแบบทั่วไปไม่ได้นะคะ อาจจะต้องใส่รายละเอียดเยอะนิดนึง ซึ่งอุ้มก็ได้ไปเอา prompt หรือว่าได้มีโอกาสไปเห็น prompt นะคะของเพจ iMod มานะคะ ก็จะขออนุญาตเพจ iMod นะคะนำ prompt นี้นะคะมาใช้พร้อมๆกับทุกคนนะคะ ทดลองใช้ไปพร้อมกันเลย อันดับแรกก็กดมาที่ Create Image เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เราเลือกเป็นรูปภาพนางแบบมาสักรูปหนึ่งอันนี้แนะนำว่าให้เป็นรูปแบบเต็มตัวนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็น figure เนาะ ตัวนี้เลย ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น prompt ที่อุ้ม Copy มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย สำหรับใครสนใจนะคะ ก็สามารถไป Copy prompt นะคะที่เพจ iMod ได้นะคะ แล้วก็กดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ลองเขา gen ภาพสักครู่หนึ่งเนาะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าเขาจะ gen ออกมาได้เป็นแบบ figure 3D จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นรูป figure 3D ที่ได้ออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างสมจริงมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะอยากจะทำรูปภาพเป็นแบบ figure 3D อุ้มก็แนะนำว่ามาทำใน Nano Banana ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ กันบ้างคะทุกคนสำหรับความสามารถของ Gemini 2.5 Flash Image หรือ Nano Banana ตัวนี้ อุ้มเชื่อว่านี่จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและสนุกมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการสร้างสรรค์รูปภาพด้วย AI และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆจากเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย